อ่าสวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับ กับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับ อัปเดตเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับผมคันนี้ อาร์ สาม นะครับ คันนี้ปีคศสองพันสิบห้า นะครับ รถรวมๆสวยนะครับ มาพร้อมท่อ Sc นะครับ มีท่อเดิมให้นะครับผม ยางหน้าหลังเหลือๆนะครับผม รถรวมๆสวยนะครับผม ใน สองหมื่น โลนะครับ สองหมื่นสามพัน นะครับ รถรวมๆสวยมีวิงใต้ไฟหน้านะครับ ยางยังเต็มๆนะครับผม เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังนะครับ สตาร์ทติดง่ายนะครับ ลั่นมาก ไฟเครื่องไม่มีโชว์นะครับ เอ บี เอส ดับ บิดติดมือ บิดติดมือนะครับผมรอๆเลยครับคันนี้ราคาอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน นะครับ เอกสารครบเล่มโอนเล่มสวยสะอาดหน้าสิบแปดสะอาดนะครับ รถอยู่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับผม ซื้อขายรถกรุณาคอดูรถให้ดีๆนะครับ ทุกวันนี้โกงกันเยอะมากนะครับ ต้องระวัง รูปเพิ่มเติมผมจะลงไว้ที่เพจออมบิ๊กไบค์เลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ